สถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลเสนอรายการโภชนาการออนไลน์รายการที่ให้สาระความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการพบกันเป็นประจำทาง www.inmu.mahidol.ac.th เว็บไซต์ที่เต็มไปด้วยสาระประโยชน์ต่อสุขภาพ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังพบกันในรายการโภชนาการออนไลน์นะคะวันนี้จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของโรคกระดูกพรุนนะคะว่าเราจะป้องกันอย่างไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีการรณรงค์ในเรื่องนี้ค่อนข้างมากนะคะก็คงต้องมาคุยกับนักวิชาการที่ทำการศึกษาวิจัยในเรื่องนี้นะคะดร.เอกราช เกตวัลจากสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์เอกราชค่ะก็เรื่องของกระดูกนี่มันจะเกี่ยวข้องกับสารอาหารตัวไหนคะ
ครับเรื่องของกระดูกก็จะเกี่ยวกับสารแคลเซียม
ค่ะ
นะครับและฟอสฟอรัส
ฟอสฟอรัสอันนี้มัน
ครับ
มีในอาหารอะไรเยอะค่ะ
ครับก็จะมีอยู่ใน นมนะครับหรือ
ค่ะ
ปลาเล็กปลาน้อยนะครับที่กินที่ทานได้ทั้งกระดูก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
พวกทอดกรอบๆมากินเล่นอะไรอย่างนั้นก็ได้หรือว่าเอามายำกินอะไรเงี้ยนะคะค่ะ
ครับได้ครับ ครับ
แล้วก็พวกอาหารอื่นๆพวกในพืชผักนี่พอจะมีพวกแคลเซียมไหมคะ
ครับยังมีครับอย่างเช่นผักคะน้าผักใบเขียวต่างๆนะครับ
อืม
ผักกระเฉดเหล่านี้นะครับก็จะมีแคลเซียมอยู่
ค่ะ อยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่อนข้างสูงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับแคลเซียมที่อยู่ในพืชผักผลไม้เนี่ยการดูดซึมนะครับอาจจะไม่ดีเมื่อเทียบกับแคลเซียมที่อยู่ในนม
อ๋อค่ะ
นะครับ ครับหรือในปลาเล็กปลาน้อยนะครับ
อืม เพราะอะไรคะเพราะว่าในพืชผักมันมีเส้นใยที่ขัดขวางหรือไงคะ
ครับมีเส้นใยอาหารนะครับที่สูงนะครับก็จะไปขัดขวางการดูดซึมของแร่ธาตุต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนเราเป็นเด็กๆตอนนี้นะคะคือตอนนี้ข้อมูลที่ออกมาแนะนำนะคะว่า เด็กๆควรจะต้องกินต้องดื่มนมวันละ 2-3 แก้วพอเป็นวัยผู้ใหญ่ก็ควรจะดื่มนมอย่างน้อยก็วันละแก้วนะคะจนถึงวัยสูงอายุ
ครับ
อันนี้เพราะว่าเขาจะมาช่วยเสริมในเรื่องของกระดูกใช่หรือเปล่าคะ
ครับครับเนื่องจากว่าใน วัยเด็กนะครับร่างกายจะสามารถสะสมแคลเซียมไว้ในกระดูกได้นะครับเป็นผลทำให้กระดูกแข็งแรงแล้วก็มีทั้งความหนานะครับแล้วก็เพิ่มความยาวขึ้นด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ช่วงเด็กนี้ร่างกายจะเจริญเติบโตขึ้นทั้งทางสูงด้วยนะคะค่ะ
ครับเจริญเติบโต ครับผม ครับจนกระทั่งถึงอายุ20 ปีการเจริญเติบโตของกระดูกเนี่ยจะเต็มที่
ค่ะ
นะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเพิ่มได้อีกเล็กน้อยเท่านั้นนะครับจนกระทั่ง
อืม ค่ะ
ก็จะหยุดในที่สุดนะครับก็จะประมาณอายุประมาณ20เศษๆนะครับ 21 22นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การเติบการ ความหนาแน่นของกระดูกเนี่ยก็จะคงที่เท่านั้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ก็จะเมื่อเราทานแคลเซียมเข้าไปมากเท่าไหร่นะครับก็จะไม่สามารถที่จะเข้าไปที่ในเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกแต่ว่าจะเข้าไปช่วยในเรื่องของ
อืม
ฟังก์ชันในหน้าที่อื่นๆของแคลเซียมอย่างเช่นเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดนะครับช่วยในการยืดหดตัวของกล้ามเนื้อเป็นต้น
อืม อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุให้ ร่างกาย ของคนเนี่ยครับควรที่จะสะสมแคลเซียมตั้งแต่ในวัยเด็ก
ค่ะ
นะครับ
ก็คือกินให้เพียงพออย่าให้ขาด
อย่าให้ขาดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อในวัยเด็กเนี่ยสะสมแคลเซียมมาเพียงพอแล้วแต่เมื่อเข้าสู่ในวัยผู้ใหญ่นะครับก็ควรที่ยังจะ
ค่ะ
รับประทานแคลเซียมอยู่อย่างสม่ำเสมอ
คือหมายถึงกินอาหารที่มีแคลเซียมใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
นะครับ ที่มีแคลเซียมครับ ครับเพื่อว่าจะได้รักษาระดับของแคลเซียมในกระดูกเนี่ยไม่ให้ต่ำลงนะครับเนื่องจากว่าถ้ายามใดก็ตามเนี่ยที่เรารับประทานแคลเซียมไม่เพียงพอนะครับแคลเซียมก็จะถูกดึงออกจากกระดูกมาใช้ในกระแสเลือดนะครับในหน้าที่ต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดภาวะนี้ขึ้นอย่างบ่อยๆเป็นประจำเนี่ยนะครับก็
อืม อ๋อ ค่ะ อืม
มีโอกาสที่กระดูกเนี่ยจะบางลง
อ๋อหรือที่เขาเรียกกระดูกพรุนใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
อ๋อก็คือปกติแสดงว่าในธรรมชาติของร่างกายเราเนี่ย
ครับ
คือเขาบอกว่าดิฉันเคยได้ยินว่าละกระดูกเนี่ยมันจะมีการสลายแคลเซียมออก
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็คือถ้าตอนเด็กๆเนี่ยมันก็ยังมีการสร้างเข้าไป
ครับ สร้างมากกว่า
สร้างมากกว่าสลายแต่พอเป็นผู้ใหญ่
สร้างมากกว่าสลาย สลาย
ไม่มี
ครับ
การสร้างแล้วแต่จะสลายอย่างเดียว
สลาย อย่างเดียวครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากินอาหารที่มีแคลเซียมเข้าไปแล้วแคลเซียมเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดมันก็จะรักษาสมดุลการสลายก็จะน้อยลง
ครับ ครับ จะน้อยลงครับ
อันนี้ก็ถูกต้องใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเนื่องจากร่างกายเรามีกลไกที่จะรักษา ระดับของแคลเซียมในเลือดให้อยู่ในระดับที่เป็นที่ปกติ
ค่ะ
นะครับคือ 9.8 ประมาณ 9 ประมาณ 10 มิลลิกรัมต่อ 100 มิลลิลิตรของเลือดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่ระดับ
เลือดนะคะ
ในเลือดต่ำลงแล้วก็ไม่ได้รับจากอาหารเข้ามาด้วย
ค่ะ
นะครับร่างกายก็ต้องสลายจากกระดูกออกมาเพื่อให้ระดับในเลือดได้สมดุล
อืมเพราะฉะนั้นคนที่อันนี้คือปัญหาที่มักเกิดในผู้สูงอายุคือคนที่กระดูกหลังงอ
ครับ
หรือว่าหกล้มนิดนึงก็กระดูกหักอันนี้ก็มาจากสาเหตุของกระดูกพรุน
ครับกระดูกพรุนกระดูก
กระดูกบางใช่ไหมคะ
ที่บางลงครับ
ก็ตอนแรกๆเด็กๆอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมวัยคนแก่ทำไมเจอคนแก่หลังงอเยอะอันนี้ก็คือปัญหาอันนี้นั่นเอง
ครับ ครับปัญหานี้ครับซึ่งอาจจะสะสมมาตั้งแต่ในวัยเด็กหรือเมื่อโตเป็น
ค่ะ
ผู้ใหญ่แล้วไม่ได้ทานแคลเซียมอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอันนี้แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันการดูแลก็ต้องดูแลตั้งแต่เด็ก
ครับตั้งแต่เด็ก
ให้ถูกต้องเหมาะสม
ครับแต่อย่างไรก็ตามสำหรับ
ค่ะ
คนที่ไม่ได้อาจจะไม่ได้ดูแลตัวเองมาตั้งแต่เด็กตรงนั้นอาจจะแก้ไขได้หรือป้องกันได้โดยการที่รับประทานแคลเซียมตั้งแต่วันนี้ นะครับเพื่อให้ในอนาคตเนี่ย
อืม